เกิดอุบัติเหตุรถไฟไหม้
เกิดอุบัติเหตุรถไฟไหม้
มีประกันภัยชั้น2พัด
เคลมได้ป่ะ
โอ๊ยนี่ฉันเป็นเพื่อนเธอมาตั้งนานอ่ะเพิ่งจะรู้เรื่องนี้นะเนี่ย
อย่าบอกนะถ้าไม่ได้จับด้วยการเล่าความจริงเนี่ยเรื่องนี้จะต้องเป็นความลับตลอดไปใช่ไหม
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ กับอีแค่เผลอกินน้ำปลาเข้าไปเพราะคิดว่ามันคือโคล่ามันไม่น่าอายหรอก
นึกแล้วก็สงสารไตตัวเองเลยอะ
โอ้ยขำไม่ไหวแล้วอะ
เอาเด้งมาเล่นเกมการ์ดด้วยกันสิ
เกมการ์ดเล่าความจริงน่ะนี่กำลังสนุกเลยมาเล่นด้วยกันสิคะมาคุณบีแจกค่ะ บีเร็ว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  รอด
ฉันก็รอด
ฉันก็รอด
พวกเรารอดแล้วค่ะ
ผมได้การเล่าความจริงครับ
หุยน่าสนใจนะคะเนี่ยไหนอยากรู้จริงๆเลยว่าคุณเด้งของเราจะมีอะไรสารภาพบ้าง
ได้ครับเดี๋ยวเด้งเล่าให้ฟังนะครับเมื่อกี้นี้ผมขับรถมาด้วยความเร็วสูง มีแมวที่ไหนก็ไม่รู้กระโดดตัดหน้ารถผม ผมตกใจเลยเหยียบเบรกนั้น รถผมได้หมุนติ้ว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 ไปชนกระแทกกับเสาไฟฟ้า ตูมไฟไหม้เต็มรถเลยครับเหตุเกิดที่สี่แยกนี่เองแต่โชคดีนะครับที่ผมทำประกันภัยภาคสมัครใจประเภท2พันเอาไว้ไม่ว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนั้นจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือสาเหตุใดก็ตามประกันภัยเนี่ยก็ยังคุ้มครองผมอยู่ครับ
เดี๋ยวเด้งเขาให้เล่าความจริงไม่ใช่เรื่องเวอร์
ไม่ได้เวอร์เลยนะครับผมเล่าความจริงครับ
แล้วถ้าไฟไหม้ขนาดนั้นทำไมยังชิวอยู่ได้ล่ะคะ
ใช่ใช่ใช่
ชิวอะไรล่ะครับผมจะตามทุกคนให้ไปช่วยนี่แหละแต่ว่าทุกคนเนี่ยชวนผมเล่นเกมการ์ดอยู่เนี่ยตอนนี้ไฟไหม้รถหมดแล้วครับ
เอารีบไปดูรถเล่นกันนะ
ไปสิ
น้องครับอเมริกาโน่แก้วนึงนะ ไฟไหม้ไฟจะไปด้วยไฟไหม้ไฟไหม้
สรุปเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้รถเคลมได้นะครับ แต่ไม่ใช่ทุกชั้นประกันจะเคลมได้นะครับต้องเป็นประกันชั้น 1 2 หรือ 2 บวกเท่านั้นที่จะมีความคุ้มครองที่ครอบคลุมถึงเหตุการณ์ไฟไหม้รถนะครับ